โอ้โห มาถึงก็น่ากลัวเลยเหรอเนี่ย สวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยกับผม เนิบ Lazy Th หรือเนิบดาก็ได้นะครับก็ case animatornic ช่างมุ้งช่างแม่งอะไรแบบนั้นนะครับมาเริ่มกันเลยนะ ใส่ สวมหูฟัง <laughs> อย่างนั้นหูฟังผมก็พังพอดีอะ <laughs> มา ผมพร้อม อะไร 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 ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าไม่ได้ยินก็บอกด้วย
Looks like I fell asleep.
ฉันน่าจะ เผลอหลับไปเกือบเที่ยงคืนแล้วนะ
It's almost midnight.
What is it?
What is it?
ผมไม่รู้ดีกว่า
Strange. No one else should be here. I'll go check.
โอเค ไหนไฟฉาย โอ้โห มันต้องให้มี
Ah, yes, the tablet.
ไป
The department relies too much on this new monitoring system.
เสียง เกมดัง ไปเป้าเนี่ย
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
ใช่ไหมครับ เสียงเกมดังไปแน่เล ย โอ๊ยพลิกกันไหมพลิก ไหน โอเค
How much does it cost?
ต้องหมดเงินไปเยอะแน่เลย ปึ๊บ
Okay, got it. What a comfortable gadget.
เราต้องผมเคย
In 10 years, these are going to be everywhere.
เล่นอยู่นะ เราต้อง
But still, a human is irreplaceable.
เดินไปเดินไปประมาณ
I'll go ahead and have a look around.
ผมต้องหาทางเดินไปถึง B7 นะ
Battery drains out very quickly.
เนี่ย
You need to save the battery's energy.
B7 เปิดอยู่นะ
Excellent. There was a charger in Ben's office. Hell, what is it? I better approach the fuse box in the control room.
โอเค
According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B7.
ขอเปิดสายไฟ เยอะๆเลยแล้วกัน ฮึบฮะ เอาละ วิ่ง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  อันนี้เปิดได้ไหม ประตูล็อก ไอตูดเอ้ย อ้าวเอ๊ะทำไม อันนี้ทางอยู่ห้องเรา นี่มันคือทางอยู่ห้องเรา แต่มันเสียงเราเดินมันเหมือนหุ่นยนต์เลย ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีเลย ยากยากในเกมนี้ ก็จะให้คนได้ยินเสียงเนี่ยมันค่อนข้างยากในเกมนี้ปรึ๊ด เย้บอย ตรงนั้นอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร เปิดได้ไหม ประตูล็อก นั่นแหละ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม อะไร9413พี่แกไม่ลุกขึ้นมานะ ตรงนะ เนี่ยมันไม่ แล้วผมต้องไปที่ตรงเนี้ย เดี๋ยวแบตจะหมด ปิด ปิดซิ นั่นแหละ ประตูปลดล็อกด้วยคีย์การ์ดแสดงว่าผมต้องหาอะไรแน่เลย แต่เกมนี้มันคานต่ำไม่ได้ ปลดล็อกอยู่ เออ ล็อกหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันล็อกหมดเลย ไม่จะมีทางไหน เราต้องไปหากัน ไอ้นี่คีย์การ์ดรู้แน่นอน ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ที่ชาร์จแบตอยู่ไหน เรามา B7 แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยนั่นนะ ต้องเดินไป เดินไป เดินไป นั่นแหละ โอเค <sighs> ตกใจ
What a terrible dream.
โอ้
It is midnight already. Time to go home. Night call. Let's hope nothing serious.
Hello, Bishop. Marvelous night, isn't it?
อ้าวโน
I'm sure you don't remember me.
โอ้ เมื่อ กี้
A lot of time has passed since our last meeting.
แสบแก้วหูอ่ะ
How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had,
เอ้าทำไมเราไม่ได้ทำอะไรนี่
and now it's time to pay.
หว่า เราทำหุ่นแล้วแบบ
In this building,
เนี่ย
there are some echoes of the past.
อะไรนะผม อธิบายไม่ค่อยได้
Try to collect them so we can see who you
พักไว้ก่อนดีไหมเนี่ย
really are.
What a psycho!
โอ้
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
ห้องง่ายๆมั้ย
I should go check out the fuse box in the control room.
ผมก็ดู โอเค ฉันนำเสนอต่อเอมม่า ฉันจดจำมันเหมือนแบบ อะไรนะ เดี๋ยวผมจะพูดเนี่ย ฉันนำเสนอต่อเอมม่า ฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของฉัน เริ่มต้นฤดูร้อนและการเปิด ตัว animatronic แบบเคลื่อนที่ ที่สามารถเสิร์ฟซ่าให้เด็กๆ ที่หมายนะครับ <laughs> ผมวางกระดาษไว้เลย เฮ้ย มีโดนัทอยู่นี่เพื่อน นายกินย้อมใจไหม ไปที่เดิม แต่ครั้งนี้มันจะมีหุ่นไหมเนี่ย เสียงอะไร ไม่ใช่ว่ามึงจะมาหลอกกูนะ ทางนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ แต่มันโคตรน่ากลัว โอ้ เอ้า ไม่มีโน้ตแล้ว วิ่งดิ วิ่งดิ รออะไร ผมพอแค่นี้ดีกว่านะ